คารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะวันนี้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐดิฉันนำเสนอนะคะเป็นข่าว แรกจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเผยโฉมตำรวจสายลับแฝงตัวสืบคดีกว่าแปดเดือน จนนำไปสู่การจับกุม ทิดแย้มนะคะเผยโฉมหน้าตำรวจสายลับแฝงตัวเป็นลูกศิษย์วัดไร่ขิง ตามสืบคดีกว่าแปดเดือนก่อนเปิดเผยตัวตนอ่านหมาย ศาลค้นกุฏิและก็จับกุมทิดแย้มปมยักยอกเงินวัดเล่นพนันออนไลน์นะคะ จากกรณีตรวจสอบอดีตเจ้าคุณแย้มได้ทำการทุจริตยักยอกเงินจากบัญชีธนาคารของวัดโอนเข้าบัญชีธนาคารส่วนตัวเพื่อนำไปเล่นพนันออนไลน์ขณะดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดไร่ขิง หรือเจ้าคณะภาคสิบสี่สืบเนื่องจากก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับห้า บกปปปรับเรื่องร้องเรียนว่าอดีตเจ้าคุณแย้มมีพฤติกรรมยักยอกเงินวัดไปเล่นพนันออนไลน์จึงลงพื้นที่หาเบาะแสโดยส่งสายลับเข้าไปอยู่ในวัดนานกว่าแปดเดือนตั้งแต่ช่วงตุลาปีหกเจ็ดจนถึงปัจจุบัน เช่นไปทำบุญไปทำกิจกรรมในวัด ไปกวาดวัดดูลาดเลาเก็บหลักฐานไปเพื่อสังเกตพฤติกรรมของอดีตเจ้าอาวาสจนกระทั่งพิสูจน์ทราบแน่ชัดแล้วว่ามีพฤติกรรมตามที่ถูกร้องเรียนจริงจึงนำไปสู่การจับกุมตัวในที่สุด นะคะ ซึ่งอันนี้ ทาง รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนำหมายศาลพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ ตำรวจเข้าทำการตรวจค้นในวัดไร่ขิงโดยมีนายตำรวจที่แฝงตัวอยู่ในวัดแปดเดือนเป็นผู้อ่านหมายค้นด้วยตนเอง นะคะ มีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดขิงไร่ขิงผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไร่ขิง เป็นผู้รับหมายค้นพร้อมนำเจ้าหน้าที่ตำรวจทำการตรวจค้นกุฏิอดีตเจ้าอาวาสวัดดังกล่าว ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ทำการตรวจค้นสามจุด ภายในวัดไร่ขิงจุดแรกคือกุฏิเจ้าอาวาสจุดที่สองคือที่พักสงฆ์จุดที่สามคือกองงานเจ้าคณะภาคสิบสี่ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจเน้นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ซึ่งบันทึกเกี่ยวกับหลักฐานต่างๆ ทั้งหมดคาดว่าจะเชื่อม ไปสู่คดีทั้งหมด อันนี้จากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ก็คงจะเป็นข่าวอีกหลายวัน ก็ติดตาม นะคะข่าวนี้กันไปเรื่อยๆค่ะว่าจะเจออะไรบ้างหลักฐานคืออะไรโยงใยกันยังไงนะคะมีใครเกี่ยวข้องอีกนะคะ โอนเงินไปที่ไหนเล่นอะไรจริงๆแล้วจริงๆก็ ท่านก็ลาสิกขาไปแล้วนะคะก็เป็นทิศค่ะทิศแย้ม ดูต่อนะคะจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะ เอกนัฏอึ้งเหล็กซินเคยหยวนโผล่คาซากอาคารโรงงานถล่มที่นิคมอมตะซิตี้สิบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมส่งทีมสุดซอยตรวจสอบเหตุอาคารโรงงานในนิคมอมตะซิตี้ชลบุรีเฟสสิบ นะคะเหล็กซินเคยหยวนโผล่ ทั้งแบบข้ออ้อยสิบอ่ายี่สิบมิลลิเมตรและเหล็กกลมเก้ามิลลิเมตร นะคะอาคารนี้ใช้งานมาได้แค่สามปีเศษเท่านั้นเองก็ถล่มลงมา จากเหตุการณ์อาคารโรงงานแห่งหนึ่งในนิคมอุตสาหกรรม อมตะซิตี้ชลบุรีเฟสสิบ ในเขตอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีเกิดถล่ม ทำให้รถยนต์ที่จอดอยู่บริเวณใกล้เคียงได้รับความเสียหายจำนวนมาก และมีผู้บาดเจ็บหนึ่งราย นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนายเอกนัฏพร้อมพันธ์ ได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ถึงเหตุการณ์ดังกล่าว โดยระบุว่าพบเหล็กซินเคยหยวน ที่อาคารโรงงานถล่มรับแจ้งเหตุส่วนหนึ่งของอาคารโรงงานถล่ม ในอมตะซิตี้ ขณะนี้ชุดสุดซอยอยู่ในที่เกิดเหตุ ได้รับรายงานเบื้องต้นว่าเป็นบริษัท ว่าเป็นอาคารบริษัทคอสโม เมนูแฟคเจอริงประเทศไทยจำกัด เช่าสำเร็จจากบริษัท อมตะซัมมิต เรดดี้บิลเรดดี้บิล นะคะซึ่งเปิดตั้งแต่ปีหกห้ามาประมาณสามปี พบวัสดุก่อสร้างเหล็กข้ออ้อยขนาดยี่สิบมิลลิเมตรและเหล็กกลมขนาดเก้ามิลลิเมตรผลิตโดยบริษัทซินเคยหยวน นะคะ ถึงเขาก็ต้องติดตามหา ข้อมูลกันต่อ นะคะ จะเอาผิดใครอะไรยังไงนี่ก็ว่ากันไปตาม ตามเนื้อผ้านะคะดูแล้วก็ ที่อาคารสตงก็เหล็กซินเคยหยวนเหมือนกัน นะคะ ที่นี่เพิ่งถล่มปลาที่อมตะนครนี่ก็ซินเคยหยวนเหมือนกันอีกเหมือนกันนะคะ และก็ ไปดูที่ ต่างประเทศกันหน่อยนะคะลำเกาหลีใต้ค่ะโซลค่ะคุณผู้ฟัง โซลอ่วมฝนตกถล่มหนักเจ็ดสิบสี่มิลลิเมตรในชั่วโมงเดียว ทางการส่ง เอส เอ็ม เอส เตือนภัยฉุกเฉินครั้งแรกของปี พายุกระหน่ำกรุงโซลของเกาหลีใต้ ตั้งแต่ช่วงบ่ายวานนี้หลายพื้นที่เจอฝนหนักถึงเจ็ดสิบสี่มิลลิเมตรในชั่วโมงเดียว ขณะที่ทางการส่ง เอส เอ็ม เอส เตือนภัยฉุกเฉิน ครั้งแรก ของปีพร้อมสั่งปิดลำธารหลัก ยี่สิบห้า สาย นะคะ ทางเว็บไซต์ข่าวยอนฮับของเกาหลีใต้รายงานว่ากรุงโซล และพื้นที่โดยรอบในเกาหลีใต้ เผชิญฝนตกหนักเกินคาดตั้งแต่ช่วงบ่ายวันศุกร์ ที่ สิบหก พฤษภาคมทำให้รัฐบาลท้องถิ่นต้องส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนภัยฉุกเฉินผ่านโทรศัพท์มือถือของประชาชน เป็นครั้งแรกของปีนี้เตือนประชาชนให้ระวังน้ำท่วมฉับพลันโดยเฉพาะย่าน โอนัมอึบนะคะโอนัมอึบเมืองนำยังจูซึ่งอยู่ห่างจากกรุงโซลราว ยี่สิบห้า กิโลเมตร โดยสำนักงานอุตุนิยมวิทยาเกาหลีใต้รายงานว่าในหลายพื้นที่มีปริมาณฝนสะสมถึง สี่สิบ เจ็ดสิบสี่ มิลลิเมตรภายในเวลาเพียงหนึ่งชั่วโมง รวมทั้งวันสูงถึง หนึ่งร้อยสิบแปดจุดห้า มิลลิเมตรซึ่งเกินเกณฑ์การออกประกาศเตือนภัยที่กำหนดไว้คือ ห้าสิบ มิลลิเมตรต่อชั่วโมงหรือสะสมเกิน เก้าสิบ มิลลิเมตรใน สาม ชั่วโมงนอกจากนี้สภาพอากาศที่เลวร้ายทำให้ทางกรุงโซลได้ประกาศปิดลำธารหลัก ยี่สิบห้า สายรวมทั้งถึงลำธารชื่อดังอย่าง ชองเกซอนและลำธารอันยังเพื่อป้องกันอันตรายต่อประชาชนขณะเดียวกันฝนที่ตกหนักยังผลให้เกิดการจราจรติดขัดอย่างหนักในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนยามเย็นโดยเฉพาะบนถนนสายหลักในเขตเมืองทางการเกาหลีใต้เตือนให้ประชาชนติดตามสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดพร้อมหลีกเลี่ยงพื้นที่ลุ่มต่ำ ใกล้แม่น้ำลำธารในช่วงที่ฝนยังตกหนัก เจ้าหน้าที่พยากรณ์อากาศระบุว่าสาเหตุของฝนตกหนักครั้งนี้มาจากอากาศเย็นบนชั้นบรรยากาศตอนบนปะทะกับอากาศร้อนชื้นจากระบบความกดอากาศต่ำที่เคลื่อนผ่านทางตอนใต้ของคาบสมุทรเกาหลีพร้อมพยากรณ์ว่าฝนจะคงตกต่อเนื่องในหลายภูมิภาคลากยาวถึงวันเช้าวันเสาร์ในบางพื้นที่ของจังหวัด คังวอนตอนกลางและตอนใต้รวมถึง ภาคในของจังหวัดชุงชอง นะคะ ซอลาคยองซังและเกาะเซจู มีฝนหนักนะคะที่ประเทศเกาหลีค่ะ มาดูข่าวการเมืองจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะอีกหนึ่งข่าว ธรรมนัสยันเปิดตัวอนุดิษฐ์และการุณพาคุยทักษิณแล้วโวสามสิบสส จ่อซบรายสัปดาห์ นะคะวันที่สิบแปดพฤษภา ที่โรงแรมโกลเด้นทิวลิป ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสพะเยา ประธานที่ปรึกษาพรรคกล้าธรรมให้สัมภาษณ์ถึงการเปิดตัวอดีตสสของพรรคเพื่อไทยจะกลายเป็นพรรคสาขาหรือไม่นั้นว่าทั้ง นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพอดีตเลขาธิการพรรคเพื่อไทยและนายการุณโหสกุลอดีตสสกทมพรรคเพื่อไทย อยู่กันมาตั้งแต่วัยรุ่นและถือเป็นผู้อาวุโสทางการเมืองของประเทศเมื่อถึงจุดอิ่มตัวทางการเมืองตนก็ต้องการสร้างพรรคให้เป็นสถาบันทางการเมืองอย่างแท้จริงเราต้องหาคนที่มีความพร้อมความคิดความอ่านก็คล้ายกันนอกจากนั้นกลุ่มคนรุ่นใหม่ คนมีความรู้วุฒิภาวะ ทยอยเข้ามาอย่างต่อเนื่องแต่ตนพยายามที่จะไม่เปิดตัวทีเดียวนะคะ ซึ่ง ก่อนการทาบทามอดีตสองนักการเมืองนี้ได้มีการพาไปพบนายกทักษิณ อดีตนายกรัฐมนตรีแล้วพร้อมกล่าวว่าตนจะทำอะไรต้องหารือที่มาที่ไปของแต่ละคนอยู่แล้ว วิถีชีวิตที่เคยอยู่กันมาเมื่อถึงเวลาแยกกันก็ไม่ได้ขัดแย้งกัน นะคะผู้สื่อข่าวก็ถามถึงสสอีกสามสิบราย ที่เขาบอกว่าจะย้ายเข้าพรรคกล้าธรรมนั้น ร้อยเอกธรรมนัสก็บอกว่าจะมีการทยอยเปิดตัวรายสัปดาห์ ซึ่งอาจจะมีบิ๊กเนมและสสสมัยปัจจุบันร่วมด้วยส่วนจะเป็นสสพลังประชารัฐหรือไม่ร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าสสเหล่านั้นก็เป็นเพื่อนพี่น้องกันทั้งนั้นหลายคนก็ เป็นสสเพราะตนช่วยมาถ้าไม่มีตนก่อนหน้านี้คงเหนื่อยแต่ขณะนี้ยังไม่มีการพูดคุยกันเพราะตนไปลุยศึกเลือกตั้งซ่อมที่นครศรีธรรมราชมาพร้อมยืนยันว่าไม่ได้ไปแจกกล้วยให้สสตามที่เป็นข่าว ตนต้องดูว่าแต่ละคนมีอุดมการณ์ทางการเมืองอย่างไร ตอนนี้เหลือเวลาปีกว่าคงไม่มีใคร คงไม่มีใครไปทำอย่างนั้นพร้อมปฏิเสธพรรค ประชาชนว่าพรรคกล้าธรรมไม่ได้มีพลังดูดเพียงแต่เป็นการดูว่าใครทำประโยชน์ให้กับประชาชนได้อย่างไรได้บ้าง เช่นสสในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช สะท้อนปัญหาเรื่อง อ่าราคาบาปาล์มตกต่ำ นะคะร้านปาล์มไม่รับซื้อซึ่งจะต้องแก้ไขปัญหานี้ในทันที นะคะ ผู้สื่อข่าวถามถึงกรณีชั้น สิบสี่ ของนายกทักษิณว่าจะส่งผลอะไรต่อเสถียรภาพของรัฐบาลหรือไม่ร้อยเอกธรรมนัสระบุว่าไม่มีการเมืองไม่มีอะไรแน่นอนและยังปฏิเสธกรณีที่นางสาว พันนิกาวานิชแกนนำคณะก้าวหน้าตั้งข้อสังเกตว่าพรรคกล้าทำกล้าทำพยายามดูดสสเพื่อต่อรองเก้าอี้กระทรวงมหาดไทยแต่ยืนยันไม่มีเคยมีแนวคิดนี้เพราะในพรรคกล้าทำไม่มีบุคลากรที่มีคุณสมบัติไปนั่งเป็นมทหนึ่งก่อนจะอ้างว่าขณะนี้นายอนุทินชาญวีรกูลก็ดำรงตำแหน่งก็ดีอยู่แล้ว นะคะ ก็ ผู้สื่อข่าวก็ถามว่านายตอนที่นายอนุทินป่วยได้ไปเยี่ยมหรือไม่ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าตอนที่ที่นายอนุทินอนุทินป่วยตัวเองก็ป่วย นะคะ หากกรณีหากในอนาคตพรรคก้าวธรรมมีสสเพิ่มจะส่งผลต่อโควต้าตำแหน่งรัฐมนตรีกันใหม่ ว่าได้มองข้ามช็อตไปถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าไม่ได้มองครั้งนี้หากรัฐบาลไม่ได้มีปัญหากันก็อยู่แบบนี้ก็ดีอยู่แล้วขออย่ามองว่าพรรคกล้าธรรมพยายามขยับมาแทนที่อันดับพรรคภูมิใจไทยเพียงแต่มองว่าหากพรรค ทำได้สสมาเยอะสามารถมีตัวแทนก็จะช่วยเหลือประชาชนได้ ไปดูที่หนังสือพิมพ์มติชนนะคะ อธิบดีอุทยานสั่งเข้มทุกหัวหน้าตรวจสอบเชิงรุกป่าอนุรักษ์ทุกแห่ง บอกว่าอย่าใส่เกียร์ว่างนะคะ อธิบดีนายโดมจันสุเดี๋ยวนะคะอธิอธิบดีอุทยานสั่งเข้มทุกหัวหน้าตรวจสอบเชิงรุกป่าอนุรักษ์ทุกแห่งอย่าเกียร์ว่างกรณีที่นายโดม จันสุวรรณหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาแหลมได้ตรวจสอบพื้นที่ทั้งหมดพบว่ามีการลักลอบต้นไม้หวงห้ามในเขตอุทยานแห่งชาติเขาแหลม บริเวณศูนย์ปฏิธรรมปฏิบัติธรรมวิปัสสนาธรรมฐานธรรมกาญจนาบ้านวังขยายตำบลปลังเพล อำเภอสังขละบุรีกาญจนบุรีก่อสร้างบุกรุกพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมสิบห้าไร่ ซึ่งนายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้สั่งตรวจสอบว่าศูนย์ปฏิบัติธรรมได้ ศูนย์ปฏิบัติ ธรรมวิปัสสนากรรมฐานมีที่มาที่ไปอย่างไร ตั้งแต่ใครเป็นหัวหน้าอุทยานที่รับผิดชอบพื้นที่ดังกล่าวนั้น นะคะ ก็ นายชุติเดช กมลณชนุชผอ.สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สาม ให้สัมภาษณ์ว่านายอรรถพลได้สั่งการให้กำชับหัวหน้าอุทยานทุกแห่งเข้มงวด กับพื้นที่ป่าอนุรักษ์ทุกที่โดยเฉพาะเรื่องการบุกรุกพื้นที่และเรื่องไฟป่า ล่าสุดกรณีศูนย์ปฏิบัติธรรม ที่ นายโดมนำกำลังเจ้าหน้าที่ไปตรวจยึดก็เป็นการปฏิบัติหน้าที่ที่เข้มงวด นะคะ อธิบดี บอกว่าสั่งสอบหัวหน้าอุทยานไม่ใช่เป็นการสอบวินัยหรือบอกว่าหัวหน้าอุทยานมีความบกพร่อง แต่เป็นการตรวจสอบที่มาที่ไปของการลักลอบก่อสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมดังกล่าว และได้สั่งการหัวหน้าอุทยานทุกพื้นที่ในทั่วประเทศให้มีความเข้มงวดกับเรื่องการบุกรุกพื้นที่ป่าอนุรักษ์ อันนี้ก็เป็นข่าวต่อเนื่องของทิดแย้มนะคะจากมติชนค่ะ เปิดเงินเดือนพระสงฆ์ หรือว่านิตยภัตนี่นะคะเจ้าคุณแย้มวัดไร่ขิงมีรายได้ประจำเท่าไหร่ นอกจากปัจจัยที่ญาติโยมถวายนะคะ อันนี้ เจ้าคุณแย้มวัดไร่ขิง นะคะ ที่มีข้อหาว่านำเงินวัดไปเล่นการพนันออนไลน์ ไม่ใช่เงินงบประมาณจึงเป็นหน้าที่ของเจ้าคณะผู้ปกครอง ที่จะพิจารณาดำเนินการรวมไปถึงตำแหน่งทางการปกครองต่างๆนะคะ สำหรับตำแหน่งทางการปกครองสงฆ์ ที่ ดำรงอยู่นั้นประกอบด้วยเจ้าคณะภาคสิบสี่ ปกครองพื้นที่สงฆ์ในพื้นที่นครปฐมสุพรรณบุรีกาญจนบุรีสมุทรสาคร เจ้าอาวาสวัดไร่ขิงพระอารามหลวงจังหวัดนครปฐมพระอุปัชฌาย์ นอกจากนี้พระธรรมา พระธรรมวชิรานุวัตรยังมีตำแหน่งที่เกี่ยวกับการศึกษาคณะสงฆ์ เช่นผอ.วิทยา วิทยาลัยสงฆ์พุทธปัญญาศรีทวาราวดี มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยรองแม่กองธรรมสนามหลวงประจำหนกลางรวมทั้งตำแหน่งสำคัญในเรื่องการเผยแผ่ของคณะสงฆ์คือตำแหน่งประธานกรรมการบริหารกลางโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า นะคะซึ่งหลายคนวิจารณ์เรื่องจำนวนเงินผ่านมือเจ้าอาวาสพบว่ามีจำนวนมาก และในความเป็นจริงแล้วพระระดับเจ้าอาวาสพระอารามหลวงมีเงินรายได้จากแหล่งอื่นหรือไม่นอกจากปัจจัยที่ญาติโยมถวาย จากการตรวจสอบทราบว่าพระสงฆ์ในประเทศไทยยังมีเงินเดือนประจำด้วย โดยเงินเดือนพระสงฆ์เรียกว่าอัตรานิตยภัต ที่รัฐบาลเป็นผู้จ่ายเพื่อสนับสนุนเป็นค่าภัตตาหารประจำตามความเหมาะสมแก่พระสังฆาธิการพระสมณศักดิ์พระปริญญาธรรมเก้าประโยค และพระเลขานุการตามความเหมาะสมกับสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันโอ้โหมาดูเงินเดือนอัตราเงินเดือนพระสงฆ์หรือว่านิตยภัตที่ใช้อยู่ปัจจุบันอ้างอิงจากคณะรัฐมนตรีเมื่อปี สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบสี่ ให้แก่พระสงฆ์ที่มีสมณศักดิ์ทั้งหมด เจ็ดสิบหก สมณศักดิ์ตั้งแต่สมเด็จพระสังฆราชเจ้าไปจนถึงเลขานุการเจ้าคณะตำบลดังนี้ สมเด็จพระสังฆราชเจ้านี่ สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท สมเด็จพระสังฆราช สามหมื่นสี่พันสองร้อย บาท ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช สามหมื่นแปดร้อย บาท สมเด็จพระราชาคณะ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาท กรรมการมหาเถรสมาคม สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท เจ้าคณะใหญ่หนต่างๆ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท พระราชาเจ้าคณะ รองชั้นหิรัญญบัตร สองหมื่นห้าพัน บาท เจ้าคณะภาค หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท แม่กองบาลี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท หนึ่งขออภัยค่ะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท แม่กองธรรม หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท รองเจ้าคณะภาค หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท เจ้าคณะจังหวัด หนึ่งหมื่นสามร้อย บาท เลขานุการพระสังฆราช หนึ่งหมื่นสามร้อย บาท พระราชาคณะเจ้าคณะรองสัญญาบัตร หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท พระราชาคณะชั้นธรรม หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท พระราชาคณะชั้นเทพ หนึ่งหมื่นสามร้อย บาท อันนี้รู้ไว้ไม่เสียหายนะคะคุณผู้ฟัง อืม ว่าพระก็มีเงินเดือนนะคะ ตาม ตามสมณศักดิ์ พระราชาเจ้าคณะเจ้าคณะจังหวัด หนึ่งหมื่นสามร้อย บาท พระราชาคณะชั้นราช หกพันเก้าร้อย บาท พระราชาคณะปลัดขวา ห้าพันห้าร้อย บาท พระราชาคณะปลัดซ้าย ห้าพันห้าร้อย บาท พระราชาคณะปลัดกลาง ห้าพันห้าร้อย บาท ปริญญาธรรมเก้าประโยค ห้าพันห้าร้อย ปริญญาธรรม เจ็ดถึงแปด ประโยค ห้าพันสองร้อย ปริญญาธรรม ห้าถึงหก ประโยค สี่พันแปดร้อย พระราชาคณะชั้นสามัญเจ้าอาวาสพระอารามหลวงชั้นเอก สี่พันแปดร้อย พระราชาคณะชั้นสามัญ รองเจ้าคณะจังหวัด สี่พันห้าร้อย บาท ราชาคณะชั้นสามัญเจ้าอาวาสวัดพระอารามหลวงชั้นโท สี่พันห้าร้อย บาท พระราชาคณะชั้นสามัญปริญญาธรรมปทสาม สี่พันหนึ่งร้อย บาท พระราชาคณะชั้นสามัญยกฝ่ายวิปัสสนาธุระ สี่พันหนึ่งร้อย บาท พระราชาคณะชั้นสามัญยกเจ้าคณะอำเภอ สี่พันหนึ่งร้อย บาท พระราชาคณะชั้นสามัญเจ้าอาวาสพระอารามหลวงชั้นตรี สี่พันหนึ่งร้อย บาท นี่คือบัญชีอัตรานิตยภัตปรับที่ขอปรับเพิ่มใหม่ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อันนี้ก็คือ อ่า ข้อมูลเพิ่มเติมจากเรื่องราวของทิดแย้ม ข่าวเพิ่มเติมนะคะมีอะไรเพิ่มเติม จับได้แล้วนะคะไอ้บินไอ้แต้มคนร้าย ยิงฆ่าเผานั่งยางสี่ศพในสวนปาล์มน้ำมัน อันนี้เป็นข่าวจากคมชัดลึกนะคะตำรวจประกาศที่เหลืออีกสองราย หากต่อสู้เจอวิสามัญแน่ นะคะกรณีคนร้ายฆ่าโหดใช้อาวุธยิง และฆ่าเผานั่งยางอย่างโหดเหี้ยมสี่ศพ ภายในสวนปาล์มอำเภอสิเกาจังหวัดตรังสี่ศพก่อนคนร้ายจะชิงรถกระบะของผู้ตายไปด้วยนะคะ ต่อมาก็ออกหมายจับพร้อมแกะร่องรอยจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางหลบหนีจนสามารถออกหมายจับคนร้ายได้สี่รายนายสุปกรณ์รักวิวัฒน์หรือไอ้บิน นะคะ ส่วนอีกคนคือนายจรณชัยสมาธิหรือแต้ม อายุสามสิบสองปีนายปิยศักดิ์สุวรรณมณีหรือแจ็คอายุสามสิบสามปีและนายละพีพันธ์บุญเกื้ออายุสามสิบหกปี นะจับได้แล้วสองนะคะคุณผู้ฟัง ก็ยังเหลืออีกสองตำรวจก็บอกว่า ถ้าต่อสู้นี่มีวิสามัญแน่ๆนะคะนี่คือทั้งหมดของข่าวได้หนึ่งประจำวันนี้นะคะ